ครับสวัสดีครับ พี่น้องคนไทยที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็มิตรรัก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ที่ติดตามมหาเชฟมีคนมาถามว่าอยากรู้ว่าอยู่เกาหลีมาห้าปีแล้วฐานเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วรายได้ ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงหากลบปลดหนี้แล้วเหลือส่งกลับบ้านเท่าไหร่นะครับ ถามมาหลายท่านว่าอยากรู้ว่า เงินเดือนณปัจจุบันนี้ รายได้มันเท่าไหร่ หากแล้วเหลือเท่าไหร่ ผมอยากบอกนะครับว่า อยู่มาห้าปีนี้ผมย้ายมาแล้วห้าที่ครับ ที่ทำงานครับทำงานร้านอาหารในเกาหลีใต้มาแล้วห้าที่นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่แต่ละ ปีหนึ่งนี่เราย้ายไปแต่ละที่ที่ที่ไม่ใช่นะครับ ก็คือว่ามันมีช่วงเวลาที่ พลิกผันแล้วเกิดวิกฤต ก็เลยไปทดลองงานอยู่สองแห่งนะครับมันก็เลยเป็นห้าที่ครับ ช่วงนั้นพ่อผมเสียแล้วมาเข้าประเด็นเลยนะครับว่า เกาหลีห้าปีนี่รายได้เท่าไหร่มาเปิด ดูสลิปให้ดูเลยนะครับล่าสุดเลยนะครับ เดือนเก้านะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนี่นะครับ เงินเดือนนะครับปัจจุบันนี้ผมรายรับสุทธิอยู่ที่หนึ่งล้าน เก้าแสนสามหมื่นห้าพันวอนนะครับ แล้วก็เดือนนี้มีค่าโบนัสนะครับในการเรื่องทำซูซอกนะครับน่าจะเป็นค่าซูซอกนะครับ แสนสามห้าพันวอนนะครับ แล้วก็เข้า รวมรับรายได้แล้วก็สองล้านเจ็ดหมื่นวอนนะครับ สองล้านเจ็ดหมื่นวอนนี้ต้องไปหักนะครับค่าใช้จ่ายหักอะไรบ้างครับ หัก ค่าเงินบำนาญแห่งชาติหรือกู้มินวันกึมนั่นแหละครับ ที่เหมือนประกันสังคมบ้านเรานะครับคล้ายๆประกันสังคมบ้านเรานะครับ ก็จะมีค่าประกันสุขภาพไว้ให้เวลาที่เราจะออก ประเทศเกาหลีผมรับมาแล้วสองรอบนะครับ กู้มินวันกึมนี่ สองแสนกว่ากับสี่แสนนะครับ รับมาแล้วนะครับกู้มินวันกึมนี่ถ้าใครอยู่นานๆนี่ก็ ผมว่าถ้าอยู่แต่ละที่นี่ เป็นสิบปีคุณได้รับเงินหลักล้านแน่นอนครับ ค่าเหมือนกับว่าเขาหักประกันสังคมไว้นะครับ ถ้าบ้านเราก็เหมือนประกันสังคมไว้นะครับคุณไปเบิกถอนได้เวลาคุณออกจากเกาหลีครับ แล้วก็บริษัทนี้นะครับ ก็จะหักค่าประกันสุขภาพอีกนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ วอนนะครับ แล้วค่าประกัน การดูแลระยะยาว เก้าพัน กว่าวอนนะครับ แล้วก็หักภาษีเงินได้นะครับส่วนบุคคลอีกครับ สองหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ วอนนะครับ แล้วภาษีท้องถิ่นอีก สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วอนนะครับ รวมเงินที่หักไปนะครับ สองแสนห้าพันสี่สิบ วอนนะครับ นี่ครับ หักไปก็ถามว่าหักนี้พอใจไหมก็หักแล้วพอใจครับ รับเบ็ดเสร็จแล้วก็รับจริงสุทธิอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ วอนนะครับ ก็คือตีไปเบ็ดเสร็จก็คือหนึ่งล้านแปดแสนวอนเลยครับ หกหมื่นกว่าวอนเนี่ยไม่ต้องไปคำนวณคิดนะครับ <laughs> ค่าเล็กๆน้อยๆไปครับ ถือว่าค่าเดินทางผมเนี่ยเดือนหนึ่งก็ตกแสนเป็นแสนวอนนะครับ ในการไปทำงานไปไปมาๆนะครับ แต่ว่าที่ทำงานที่ผมนี่ครับทำงานตามกฎหมายครับหยุด อาทิตย์ละสองวัน ทำงานสัปดาห์ละสี่สิบชั่วโมงนะครับ อยู่อาทิตย์ละสองวันนะครับ ตามกฎหมายเป๊ะๆนะครับ ที่อื่นผมไม่รู้ครับ แต่ที่นี่โอเคครับ วันหยุดนี่ก็เยอะนะครับ แล้วทีนี้ มาเทียบกับ เนี่ยครับ เรทเงินที่เราจะส่งกลับบ้านนะครับเนี่ยเห็นไหม เรทเงินเกาหลีตอนนี้นะครับ เทียบกับเงินไทยแล้วครับ หนึ่งบาทไทยเท่ากับ สามสิบแปดจุดสี่สอง โคเรียนวอนนะครับ สามสิบแปดจุดสี่สอง วอนเท่ากับหนึ่งบาทไทยนะครับ พอดีนะครับ หนึ่งล้านวอนก็เท่ากับ สองหมื่นหกพัน ยี่สิบแปด บาทไทยนะครับ นี่ก็คือโอนกลับบ้านแบบ ไม่ได้หัก ค่าอะไรเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า โอนผ่านทางแอป ไม่ได้โอนผ่านทางธนาคาร ถ้าโอนผ่านธนาคารนี่หัก ไปอีก เจ็ดหมื่น กว่าวอนนะครับ ผมโอนแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่นะครับผ่านธนาคารเนี่ย ครั้งหนึ่ง หมื่นห้าพัน วอนนะครับ ค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ คิดเป็นเงินไทยกี่บาทก็ลองไปคำนวณดูครับ แล้วทีนี้ล้านแปดแสนวอนก็รับเบ็ดเสร็จที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ วอนนะครับ ค่าอยู่ค่ากินอีกครับพี่น้อง สี่หมื่นหกพัน ครับ สี่หมื่นห้าพัน เอาตีเป็น ตัวเลขที่ว่า สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน เนี่ย ค่าเดินทางผมค่าอยู่ค่ากินอีก นะครับ เพราะว่าให้ค่ากับข้าวก็ วันละหนึ่งมื้อนะครับ วันละหนึ่งคาบบ้านเฮานั่นครับ มื้อละหนึ่งคาบพี่น้อง นะครับ ค่าอยู่ค่ากินถ้าใครกินมาม่าบ่อยๆก็อาจจะประหยัด ได้มากกว่านี้นะครับ ถ้าใครไม่ค่อยกินมาม่าก็นั่นแหละครับ ก็ลองดูค่าใช้จ่ายก็รับเบ็ดเสร็จ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าหักนั่นหักนี่ก็ตีเป็นเลขกลมๆ สามหมื่นครับ โอเคครับ สามหมื่นเนี่ย ก็คือเหลือนะครับ จะส่งกลับบ้านหรือคุณเอาไว้ใช้จ่ายอีกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมว่าพอใจไหมที่มาอยู่เกาหลีห้าปีนี้ พูดถึงว่าผมพอใจนะครับ เกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่เราที่มาอยู่เกาหลีนะครับ คนไทยอยู่ที่อยู่ด้วยกันนี้ก็เป็นกันเองนะครับ เหมือนครอบครัวอยู่ แต่ว่าเรื่องรายได้เราอยู่มานานแล้วเนาะ เนี่ยครับ ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณนี้สี่หมื่นกว่าถึงห้าหมื่นนะครับ บางคนอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่ามี โอ ที แต่ว่าที่นี่ ร้านอาหารครับ ที่ร้านผมไม่มี โอ ที ครับ แล้วก็วันหยุดเยอะๆคุณก็ไปหาทำอะไรกิจกรรม อะไร หาเอาเองนะครับ นี่ครับเปิดเผยข้อมูลได้เท่านี้แหละครับ แล้วใครอยากจะรู้ว่า ผม ตอนแรกว่าจะไปทำงานอิสราเอลทำไมถึงไม่ได้ไปนะครับ แล้วก็ ขนาดวีซ่าออกแล้วทำไมถึงไม่ได้ไปอิสราเอลกับเกาหลีอันไหนเงินดีกว่ากัน แล้วจะมาเปรียบเทียบให้กันลองติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัว บ๊ายบายไปทำงานก่อนครับ อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ